ขนมเอาอีบ่ หลง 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 หลงหลงหลง หลง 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 อีหลง เอา อีหลงเอา อีหลง หลง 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 อีหลง อีหลง หลง อะหลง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  อะหลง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 อายุงกัดมึงอะนะ มันก็ตียุง นี่ ยุงกัด อะหลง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  อะหลงหลงหลง อีหลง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 เอาเอาเอา เอาเอาจุดจุดพูด เออนะฮะ หมู่ข่อยพี่น้องหมู่ในป่าอย่าง <laughs> นี่ล่ะ มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมา <laughs> เนาะเนาะสำเนียงจ้า